ถ้าเราเล่นคนเดียวเก่งแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องพิสูจน์คือการเล่นเป็นทีม เราก็ยังอยากให้รุ่นน้องเรียกเราพี่อยู่ เราก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องท้าทาย เน้นการเอาไปใช้จริงทำมันด้วยความสนุกแล้วก็ความสุข
สจลของเรามีนักวิจัยที่มีศักยภาพสูงมากๆ
คณะวิศวกรรมศาสตร์มีนักวิจัยชั้นแนวหน้าของโลกและของประเทศรายการ INNO Talk จะนำทุกสิ่งของคณะวิศวกรรมศาสตร์มาพูดคุยกับทุกคน เพื่อให้รู้ว่ากว่าจะเป็นนักวิจัยระดับโลกและระดับชาติต้องดำเนินการชีวิตอย่างไร
ผมอาจารย์ชูวงศ์พงษ์เจริญพาณิชย์นะครับ ผมก็เป็นอาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมโทรคมนาคมนะครับ แล้วก็เป็นศิษย์เก่านะครับ วิศวะลาดกระบังรุ่นที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็เข้ามาเรียนในรหัสนักศึกษา สามสิบห้า นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยนะครับก็ จบปริญญาตรีนะครับที่คณะวิศวะเป็นคณะในฝันที่เราก็ดีใจนะฮะที่ได้มาเรียนที่นี่นะครับตอนนี้ผมก็เป็นอาจารย์ด้วยเนี่ยก็คงคิดว่าเป็นอาจารย์รุ่นกลางนะครับที่เรียกว่าอาจารย์รุ่นกลางเพราะว่ารุ่นแรกๆเนี่ยนะก็เป็นรุ่นคุณพ่อแล้วนะครับลูกศิษย์ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นรุ่นรุ่นลูกแล้วนะครับแต่เราเราก็ยังอยากให้รุ่นน้องเรียกเราพี่อยู่นะครับ นะครับแล้วก็พอเรียนจบปริญญาตรีตอนนั้นเนี่ยปริญญาเอกลาดกระบังเนี่ยนะครับหรือปริญญาโทเนี่ยก็เปิดมาหลายปีละแต่ว่าก็คนเก่งส่วนมากหรือว่าคนที่มีโอกาสนะครับก็จะไปต่างประเทศกันนะครับทีนี้ผมก็เลยแบบเอออยาก ท้าทายตัวเองนะครับเราก็เลยเลือกแทร็ก ที่เรียนลาดกระบังดูนะครับเพราะว่า ลาดกระบังเนี่ยถึงจะเรียนในประเทศเนี่ยตอนนั้นเราเราเริ่มรู้แล้วเพราะว่าอาจารย์รุ่นพี่ๆของเราเนี่ยเริ่มเริ่มมีจบที่ลาดกระบัง นะครับแล้วเราก็รู้ว่าเราเรียนที่ลาดกระบังด้วยมาตรฐานสากลเราขอเป็นเหมือนตัวแทนเนาะเราเรียนประเทศไทยสิ่งสำคัญเนี่ยนะครับตอนนั้นคิดอยู่ว่าเออเราต้องทำลาดกระบังให้เป็นสากล นะครับแล้วก็ก็มีโอกาสที่ ได้เรียนจนสำเร็จปริญญาเอกที่วิศวะลาดกระบังงานวิจัยหลักของผมเนี่ยก็จะเป็นทางด้านสายอากาศนะครับแล้วก็การประยุกต์ใช้งานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะมี lab นะครับอยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมโทรคมนาคมที่เรียกย่อๆว่า Aerial Lab หลักๆเนี่ยก็จะเป็นการสื่อสารนะครับแต่ก็มีการประยุกต์ใช้งานนะครับใน หลากหลายรูปแบบนะครับโดยเฉพาะทางด้านเดี๋ยวนี้ ไอ โอ ที เนี่ยก็จะค่อนข้างครอบคลุมนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับใช้ทางการเกษตรนะครับการแพทย์ นะครับหรือว่าเอาไปแก้ปัญหานะครับในชีวิตประจำวันต่างๆซึ่งก็จะมีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเรื่อยๆโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยนะครับงานวิจัยหลักเนี่ยเราก็จะพยายามทำสายอากาศอันหนึ่งที่เรียกว่ามาจากอภิวัสดุ นะครับหรือ Metamaterial นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นการสังเคราะห์ด้วย ก็ใช้วัสดุปกตินี่แหละนะครับแต่ว่าเราเอามาออกแบบทางแม่เหล็กไฟฟ้าให้มีคุณสมบัติเปลี่ยนไปจากวัสดุดั้งเดิมนะครับแล้วก็สามารถปรับปรุงสมรรถนะของสายอากาศและก็ระบบสื่อสารเนี่ยนะครับให้ดีขึ้นนะครับเพื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ห้าจี นะครับหรือว่า ไอ โอ ที ในปัจจุบันมีการนำสายอากาศไปใช้ในทางอุตสาหกรรมหรือเชิงพาณิชย์จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น พี ซี ที นะครับหรือว่าโทรศัพท์ไร้สายที่บ้านนะครับรวมถึงดิจิตอลทีวีนะครับหรือว่าสายอากาศดาวเทียมนะครับที่ติดตั้งที่บ้านปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีเทคโนโลยีนะครับใหม่ๆนะครับซึ่งเราก็สามารถใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะครับเอาไปพิจารณาแก้ปัญหานะครับเช่นทางการเกษตรนะครับก็ไปพิจารณาสถานะนะครับความแก่อ่อนสุกดิบหรือว่ารสชาตินะครับของผลไม้ถ้าเป็นทางการแพทย์เนี่ยนะครับเราก็อาจจะพิจารณาวัตถุนะครับหรือว่าเนื้อเยื่อของร่างกายนะครับก็อาจจะเป็นทางด้านสุขภาพนะครับตอนเราเรียนเนี่ยนะครับผมก็เรียนภาคโทรคมนาคมเนี่ยที่เลือกเนี่ยนะครับเพราะเราอาจจะชอบทางด้านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็มีลักษณะที่ว่าเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่ว่าเรามาใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยเราก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องท้าทายที่เออเราเรามองไม่เห็นแต่เรารู้ว่าใช้ได้นะครับแล้วก็มีประโยชน์ใช้การจำลองการคำนวณนะครับแล้วก็ต้องทดสอบจริงต้องสร้างนะครับมันเหมือนว่าเราได้ทำงานครบวงจรนะครับอันนี้ก็เป็น ความสุขอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออเราอาจจะไม่ได้ชอบแบบเออนั่งโต๊ะเขียนโค้ดอย่างเดียวนะครับเราก็อาจจะอยากไปปฏิบัติไปวัดสัญญาณนะครับอันนี้ก็เป็น แรงบันดาลใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีงานที่ทันสมัยนะครับทำเรื่อยๆครับ ความร่วมมือหรือการสนับสนุนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่เราเรียนระดับ ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยเราก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาจนกระทั่งเราเริ่มเรียนจบมาเป็นอาจารย์ใหม่ๆนะครับเราทำวิจัยเราก็มีพี่เลี้ยงแล้วก็การสนับสนุนนะครับทุนการศึกษาหรือความร่วมมือต่างๆเนี่ยนะครับตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ยผมก็ โชคดีที่ลาดกระบังเราเนี่ยมีความร่วมมือกับต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น Tokyo Institute of Technology นะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยโตไกนะครับแล้วก็เราก็ได้รับการสนับสนุนจากไจก้านะครับแล้วก็เครื่องมือนะครับในการทำวิจัยเนี่ยทางญี่ปุ่นนะครับก็ได้สนับสนุนเรามาตลอดหน่วยงานให้ทุนนะครับหน่วยงานให้ทุนตั้งแต่เป็นหน่วยงานวช นะครับสกวนะครับแล้วก็ อุตสาหกรรมนะครับบริษัทที่ให้โจทย์วิจัยเรามานะครับช่วยเหลือเราทั้ง in cash in kind น่ายินดีมากๆที่คณะเนี่ยสนับสนุนนะครับการทำงานวิจัยร่วมกับอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็เน้นการเอาไปใช้จริงมีการทำวิจัยร่วมกับทาง อเมริกานะครับก็ Professor ชื่อ Professor พศักดิ์นะครับก็ยังทำงานอยู่ด้วยกันแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยคูมาโมโตะของญี่ปุ่นนะครับ Professor ฟุกุซาโกะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับเพราะว่าเหมือนเราเล่นกีฬานะครับมันมีทั้งกีฬาเดี่ยวแล้วก็กีฬาที่เล่นเป็นทีม นะครับถ้าเรา เอ่อเล่นคนเดียวเก่งแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราควรจะต้องพิสูจน์นะครับก็คือการเล่นเป็นทีมวิศวกรนะครับหรือทางด้านวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยมันมีประโยชน์ต่อ นะครับประเทศนะครับต่อโลกนะครับอย่างยั่งยืนยาวนานไปเรื่อยๆแหละนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะอำนวยความสะดวกนะครับหรือว่า ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับภูมิใจนะครับแล้วก็ต้องระลึกไว้นะครับว่าทุกอย่างเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีปัญหานะครับบางช่วงนะครับเราก็ต้อง แก้ปัญหานะครับแล้วก็ฝ่าฟันไปนะครับการทำวิจัยก็นะครับบางคนก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็นะครับต้องหาสิ่งที่ เราถนัดและก็เหมาะสม นะครับแล้วเราก็ทำมันด้วยความสนุกแล้วก็ความสุขนะครับแล้วเราก็จะสามารถทำได้ดีโลกเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเลยนะครับถ้าเรา อยู่เฉยๆเนี่ยนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเราอึดอัดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราก็ต้องปรับตัวนะครับให้เข้ากับ สิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็คนนะครับไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะเราเป็นอาจารย์นะครับเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับลูกศิษย์นะครับหรือนักศึกษานะครับแล้วเราก็จะ ดำเนินการนะครับวิจัยหรือว่าทำงานได้อย่างมีความสุขครับ